เฮ้ยเธอวันนี้เขาจะพาไปเฮ็ดอ่อมหมู ขั้นตอนแรกเฮาก็มาเตรียมเครื่องแกงก่อนนะคะก็มีบักพริกตะไคร้ กระเทียมหอมนะคะ ตำบักพกบักพริกให้เรียบร้อย หั่นหมูให้เรียบร้อย ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่ ก็ใส่น้ำมันบ่ ใส่บ่ใส่ก็ซ่าง สิใส่ บักพริก ใส่เบิดนี่อันตรายมาก หมู โทรหาแม่ก่อนเฮ็ดต่อบ่ถูก แม่ เครื่องแกะเอาบักพริกอีหยังใส่แล้วตำข่าตะไคร้ใส่ตั้งหม้อแล้วเอาหมูใส่แล้วบัดนี้ข้าวคั่วใส่นำบ่
ข้าวคั่วไว้ตั้งแต่ตอนจบ
บ่
มันเดือดเดือดใส่สิปรุง
น้ำใส่หลายบ่
ใส่พออุจุนี่ล่ะอ่อมเนาะ
ใส่พออุจุ
อัน เอาหมูใส่แล้วติเอาพริกเอาหยังใส่ในหม้อคนแล้วติ
คนแล้วหมูกำลังสิสุก
ธรรมดาที่ว่าแม่นเฮ็ดแม่สิปรุงเครื่องใส่น้ำใส่หยังแล้ว
แม่มันคือผัดเลยแหมผัดหมูอะ
มันเป็นมันหลายติมันเลยคือผัด
บ่ เนี่ยมันสิละเอาหยังใส่ต่อผักบ่คือน้ำปลาร้า
ให้หมูสุกก่อนลูก
บ่
ให้หมูสุกแล้วก็ อันนั้น น้ำปลาร้าเอา เครื่องปรุงน่ะใส่แล้วก็ซิมเบิ่ง
แล้วก็ซิมเบิ่ง
เออ ซิมเบิ่งคันมันแซ่บแล้วเราก็จั่งค่อยเอาผักเอาหยังใส่
อืม
น้ำอุจุน่ะ
จ้ะ น้ำอุจุ
ให้หมูสุกก่อนก็จั่งซิม
จ้ะจ้ะจ้ะ
คั่วกับผงชูรสนั่นบัดสุดท้าย
โอเคโอเค
นั่นล่ะ
จ้ะจ้ะ
คันมันจางเติมน้ำปลาเติมหยังไป
เอาใบบักกูดใส่น้ำบ่
บ่ออมเขาบ่ใส่
เอา
ใส่แต่ผักอีตู่
ผักอีตูลาว
อืม
บ่มี
คันใส่ใบมะกรูดมันก็เป็นผัดเป็นหยังตัว
แหมลูกมีแต่อันนั้นลูกมีแต่อันผักซีลาว
เออผักชีลาวก็ได้แล้ว
บ่โอเค
คันใส่หลายก็ขิวเด้
อุ๊ย
มันมีผักชีลาวผักหยังแหน่
ผักซีลาวแล้วก็ใบบักกูดแล้วก็บักเขือ
เออใส่บักเขือกับผักชีลาวน่ะใบมะกรูดจะไปใส่เด้อมันสิ
ใบบักกูดใบบักกูดลูกไส้ลูกเตรียมไว้บักหลายเลยเอา
มันสิไปผัด ไว้ผัดไว้ต้มตัวใบมะกรูดอะ
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
เอาใส่
หมอกำลังห่อนจ้ะจ้ะจ้ะ
เออ
โทรถามแม่ แม่บอกว่า น้ำพออุจุ จุแล้วมันเป็นสีแห้งๆแล้วอ่ะใส่เพิ่มเข้าไป สุกยังอ่ะหมูยังไม่ทันได้สุกเลย น้ำตาล บ่ทันได้แกะ เขาใส่น้ำตาลบ่ ใส่บ่วะบ่ใส่ใส่ปลาร้าคนละกันใส่หลายบ่วะ 1 2เอาเกลือใส่ อุ้ยย้อย แถมจักหน่อย แม่บอกว่า ให้ซิม พอหมูสุกแล้วซิมหอดหมู เค็มเสย เฮ็ดได้บัดมันเค็ม เอาน้ำใส่อีกมันจังเซาเค็ม เขือ แล้วก็เอาผักใส่แต่แม่บอกว่าอย่าใส่ใบบักกูดเอาออกก่อน ถ้าใส่หลายมันสิขิว ใส่ซ้ำนี่ก่อน ทำทาก่อนเหลือมันสิเอาไปใดแล้วบัด เก็บไว้แกงปลาดุกไง ถ้าอยากเห็นหน้าตาวะ ถ้าอยากเห็นหน้าตาอ่อมของเขาปะนี่เป็นได อยากใส่กล้องยี่ห้อที่ว่าให้ดมกลิ่นได้นำอ่ะอยากให้ดมกลิ่นปลาร้าแห้งอ่ะ แบบ นัวๆอ่ะ ใส่ เขาภูมิใจแฮง เขาเฮ็ดกับข้าว เขาจะได้กินอ่อมฝีมือเจ้าของแล้ว เบิ่งติพอใส่ข้าวคั่วแล้วอ่ะคือแฮงอ่ะคือคักอ่ะ คือคักกว่าเก่าอีกอ่ะโอ้ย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 กินข้าวกันเด้อ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา